โค้ชเล่าให้ฟังแบบนี้ เราทุกคนมีภาพฝันในสิ่งที่เราอยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากเด่น อยากดัง ถ้าใครติดตามโค้ชหว้ามาเป็นปีเนี่ยจะรู้ว่า ตอนที่โค้ชหว้ายังไม่ได้ซื้อบ้าน 20 ล้านเนี่ย โค้ชหว้าพูดตลอดเลย อยากสวย อยากเด่น อยากดัง อยากปัง อยากรวย อยากมี อยากได้ อยากดัง อยากปังทะลุจักรวาล อยากอะไร ความปรารถนาอยากอะไร เห็นภาพให้มันชัดๆว่าอยากอะไร เรามีหน้าที่ในการสั่งเขาไป สั่งจักรวาล สั่งลงไป สั่งจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกเชื่อมกับจักรวาลอยู่แล้ว เรามีหน้าที่บอกความต้องการที่มันชัดเจน คราวนี้เมื่อเรารู้แล้ว สิ่งที่เราต้องทำทุกวันนะ เพื่อทำให้มันเกิดขึ้นเร็ว ภาพฝันในอนาคตนั้นนะให้มันเกิดขึ้นเร็ว พวกเราเคยได้ยินคำว่าสวมการเป็นใช่ไหม หรือเรียกว่า act as if คีย์ของการสวมความเป็นคือ being เนาะ คือรู้สึกแบบคนที่เขาได้รับแล้ว คีย์เดียวของโลกใบนี้คือ รู้สึกได้ ก็ได้รับ